บอกตอนนี้เลยได้ไหมครับผมอยากรู้ถ้าถ้ามีผมจะได้เข้าไปโอ้โหบางที แล้วแบบบางคนถามมาถามปีไม่รู้ด้วยนะ และยิ่งถ้าเป็นตัวเวฟอะพี่กลัวมากเลยถึงบอกว่าเป็นเวฟร้อยยี่ห้าเป็นเวฟบังลมเพราะวันนั้นเจอแล้วบังลมแม่งมีหลายปีมันไม่ได้มีแค่ปีสองพันห้ามันมีตัวปีสองพันหกสองพันเจ็ดอะไรอย่างงี้
เอาแล้ว
อ่า
ก็มี เนี่ยก็เลยกลัว กลัวผิด
อันนี้เต่าแดงนี่แม่
อ๋อ
จ้ะ
เต่าแดงอึ่งซื้อมาเลย
ตัวใดนี่กะ
อะไร
น้องเขาแบ่งให้มาเขาฝากมาจากอุบล
คุยไปดิผมคุยกับ คุยกับลูกชายผม
เขาหาไปหาเองเลยเหรอ
อ่ะตกลงรถคันนี้เป็นพ่อ
อืม
ไม่ทราบนะ
ลูกกันเหรอ
ใช่
เขาเอ
นอกถึงว่าเมนูนี้มันมีแต่อีสานนะพี่นนท์เนาะ
ใช่ภาคกลางไม่มีไม่มีเลย
เพราะบ้านเรามันไม่มีเออ
ไม่มีเลย
เออ
ตัวอึ่งยังไม่มีเลย
บ้าน บ้านพี่จะมีตัวลายๆนั่นแหละที่เราคุยกันนั่นแหละเออ
อึงร้ายนั่นน่ะ
อ๋อ
แล้วจับแล้วก็เป็นยางติดมือนึกนะ
เอ อนั่นนะ
ไม่มีเยอะนะมีแค่ตัวมีแค่ตัวหนึ่งสองตัวแค่นั้นนะไม่ได้เยอะเลยนะ
นั่นเนาะ เนี่ยตัวตะเอียะ